ความเคลื่อนไหวของทัพชบาแก้วทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยประจำวันนี้ครับ ก็ได้มีการเดินทางออกไปฝึกซ้อมในเวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาประเทศอินเดียนะครับ เพื่อเตรียมทำศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี นัดที่สอง พบกับทีมชาติอินโดนีเซียในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ โดยวันนี้เป็นการฝึกซ้อมแบบ Official Training ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงครับ นี้อุปสรรคหนึ่งในการฝึกซ้อมก็น่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศที่เมืองมุมไบครับ ที่มี ฝุ่นหนาเลยครับวันนี้ ถ้าเห็นภาพบรรยากาศขมุกขมัวนี่คือไม่ใช่หมอกนะครับ นั่นคือฝุ่น ฉะนั้นนักฟุตบอลนะครับก็มีการสวมแมสตลอดเวลานะครับ ตราบที่ยังไม่ได้ลงสนามฝึกซ้อมครับ ซึ่งโค้ชก็ได้มีการกำชับมาด้วยนะครับ การฝึกซ้อมช่วงแรกเน้นไปที่ การวอร์มอัพร่างกายมีการรับส่งบอลครับ และช่วงเวลาที่เหลือครับ เป็นการจำลองสถานการณ์ในเกมที่จะพบกับอินโดนีเซียในวันพรุ่งนี้ ก็มีการลงทีมกันอย่างเข้มข้นเลยครับ โดยเรามีโอกาสได้พูดคุยกับกัปตันหมิวศิลาวรรณอินต๊ะมี ที่เพิ่งฉลองวันเกิดครบรอบ ยี่สิบแปด ปีไปเมื่อวานนี้ แล้วก็มีการเซอร์ไพรส์กันที่โรงแรมด้วยครับ ไปฟังกัปตันหมิวอัปเดตถึงความพร้อมส่วนตัวรวมถึงเพื่อนร่วมทีมครับ รวมถึงความมั่นใจและเป้าหมายในการแข่งขันในเกมที่จะพบกับอินโดนีเซียในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ เดี๋ยวครับเมื่อวานมีคนมาอวยพรวันเกิดเยอะเลยอยากฝากอะไรถึงแฟนๆบ้างครับ
ค่ะก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะคะที่เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับหมิวก็ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกันค่ะแล้วก็ปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆค่ะ
ครับหมิวครับสภาพร่างกายเป็นยังไงครับตอนนี้หลังจากเกมนัดแรก
อืมหนูว่าสภาพร่างกายเราก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมค่ะแต่สภาพจิตใจเราก็กลับมาได้เร็วขึ้นหลังจากที่ได้คุยกันแล้วก็ได้ แก้ไขในข้อผิดพลาดแล้วก็เพื่อจะนำข้อผิดพลาดก็ผิดพลาดเนี่ยไป เล่นในเกมนัดหน้าค่ะ
ครับในฐานะกัปตันทีมได้มีบอกอะไรเพื่อนร่วมทีมบ้างครับ
ก็ในฐานะกัปตันนะคะหมิวก็ได้พูดคุยกับพี่ๆน้องๆอะไรเงี้ยค่ะก็ถึงว่าถึงแม้ว่าเส้นทางเราจะเปลี่ยนไปยากกว่าเดิมอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังมีหวังที่จะชิงตั๋วไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย อยู่
ครับฝากขอกำลังใจจากแฟนฟุตบอลชาวไทยหน่อยครับ
ก็ฝากถึงแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะคะก็ฝากเชียร์แล้วก็ติดตามพวกเราฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะแล้วก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ คว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์ด้วยค่ะ สุขค่ะ